สวัสดีครับ เราอยู่คุณกอฟเนียสยี่สิบเจ็ดนะครับ เขาเป็นหมากสีขาวเว้ย ไปไล่มาเทียม มาโยงขวา น่าจะมาโยงขวานะครับ ไปครับผม เอ๊ะ เรือมาอย่างเร็ว นั่น ทีมเราด้วย มา ดันยันไว้ครับ เฮ้ย โคนผิว โคนผิว มา โคนเจอโคนมา เขาหนีไปทางด้านนู้นนะครับ ดันนะผม ไปครับ ดันขึ้นไป ไป มาไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โอ ทิมก่อนเลยดีกว่า ทิมไลโคนนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะเอาอะไรกิน เอาเบี้ยกินวะ เรากินตัวนี้ มุกเดิมของเรา ดันครับ ทิมไล่มาครับผม กินครับผม นะเขาต้องต้องกระเด็นไปไกล กินตัวนี้ครับผม ทิมไลโคนครับ ทิมไปเลยครับผม กินแม่งเลย เม็ดกระจาย ลุกเข้าไป โคนฟรี กินแม่งเลย โอ้โอ ลุกเข้าไป เรือฟรี ไม่ฟรีนี่หว่า มาเราตาย กินครับผม ไป ตบฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะกินโคนเขาแล้ว ไปครับผม อ้าว ยอมแพ้เลย พันห้า โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่คุณม้าแก่นะครับ ไป ห้านาทีนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว คุณม้าแก่แต้มพันหกแล้วครับ ไปครับผม ด้าน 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 ดันไปเลย ดันไปเลย ดันไปเลยครับ ดันไปเลย ดันครับผม ดัน ไปครับ เม็ดเราไป กินครับผม กินครับผม กินเข้าไป เอาให้หมด เอาให้หมด กินเข้าไป ถอยมา ดันขึ้นไปเลยครับ ไปครับผม โคนขึ้น หึ ทำไร ม้าไป หึ ยังไงดี ตึบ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  กินไปเลยแล้วกัน ไปครับผม คุณหนี ไปในที่ปลอดภัย หึ ทำไร ซ้อนครับผม กินขึ้นไป ถอยลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวถอยดีไหม อือฮึ ถอยลงมาดีกว่า อืม ใช่ อันนี้คือเราต้องกินนี่ว่า กินเข้าไป ดันขึ้นไป เอ่อ ไปครับผม ขุนเราขึ้น ไป กินเข้าไป ไปครับ เตรียมกินโคน เอามาป้องกันเหรอ ไป ซิกแซก ย้ายมาฝั่งนี้ เตรียมไปตบคุณเขาหนึ่งดอก กินมาครับ กินมา ไปครับ ไปครับ อืม ลุกเข้าไปคอหนึ่งดอก โอเค กินไปเลยดีไหมท่านผู้ชม กินไปเลยดีกว่า กินไปเลย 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 ถอยมา ถอยมา ทีมครับผม ไปเลยดีกว่า เตรียมลุกแล้ว ไป เตรียมลุก อืม กดมาครับ ไปครับผม อืม มากินต่อไปก่อน โอเค ไปกระเถิบ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรากิน เราจะกินโคนได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนๆใจเย็นใจเย็น ไป ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ มาฟรีหรือเปล่า มายังเว้ย ยังไม่ฟรีว่ะ ไป กิน กินโคน มันดูโล่งโจ้งซะเหลือเกิน ไปครับ ทำไร ไป เตรียมลุกดีกว่า ซ้อนไปเลย น่าจะมาช่วยไม่ทันนะ ทำไร กิน กินม้าดีกว่า ดันขึ้นไปครับ อืม <laughs> เฮ้ย ถือว่ารู้ รู้งาน รู้งาน ไปครับ ลุกเข้าไป เขาน่าจะเอาม้าปิดนะครับ อ่า เตรียมตัว กดดัน เดี๋ยวแป๊บนึง ผมดูก่อน ไป ดันขึ้นไป กินลุกเข้าไป รู้สึกเกมมันจะพลิกนะครับท่านผู้ชม รู้สึกเกมมันจะพลิก ผมอีกชุดเดียวเขาน่าจะเละแล้วหรือเปล่า เออ ผมลุกตัวนี้ก่อน ใจเย็น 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 อ่ะ ลุกตัวนี้ ลุกตัวนี้ ไป ป้องกันไว้ อ้าว ผมลุกตัวนี้ อืม มันไม่ทันว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวลุกอีกทีหนึ่งลุกทีหนึ่ง ใช่ลุกทีหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น เพราะว่าเรามีเรือสองลำไงครับ เรามีเรือสองลำเขาลุกมาผมก็ จัดการได้อะไรเงี้ยใช่ก็ อะไรก็มาดิ ก็กินก็กินมา กินก็กินมาครับ <laughs> ถัดมาแก กินแม่งเลยดีกว่า แปดทีจนไหมวะ เออมากินเลยดีกว่า เอาสิมาแปดที อืม น่าจะจนหรือเปล่า อ่ะผมลองดู <laughs> มันจนเอาดิอ่ะเร็วเข้าไปในรูคิดจะมาเล่นแผนเปรี้ยวกับผมเหรอไม่ได้หรอกนะ เร็วเดินเข้าไปเลยนั่นแหละ ตายกลางกระดานสวยงามครับผม